เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงของเราแยกทาง กระทงเจ้านั้นลอยไปเหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทาง ลอยคว้างหาทางไม่เจอ ตั้งแต่วันนั้นพี่ก็กังวลไม่หาย เฝ้าคิดกลุ้มในหัวใจ กลัวใครเข้ามาพรากเธอ กลัวพี่กับน้องแยกทางหากันไม่เจอ กลัวใครเข้ามาพรากเธอ เหมือนดังกระทงหลงทาง รางร้ายวันลอยกระทง บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรักของเราอับปาง เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีใหม่สมใจมุ่งหวัง พี่เหมือนกระทงหลงทาง อ้างว้างหัวใจลอยวน เพ็ญเดือน 12 พี่ล่องกระทงเดียวดาย ปีนี้ไม่มีหวานใจ เคียงกายเหมือนใครหลายคน กระทงอ้างว้าง ล่องไปกับสายน้ำวน เปรียบเหมือนความรักมืดมน หาคนร่วมทางไม่มี